สวัสดีครับพี่น้อง ชุมชนคนเลี้ยงหมูสู่คนสุคนครับ อยู่กับช่องบันทึกเรื่องของหมูฟาร์มนาย Boy and Newton อยู่บ้านนาครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องห่างหายการทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิงก็นานโดนพอสมควรครับพี่น้อง เนื่องจากว่า หน้านี้ก็เป็นหน้าไร่หน้านาเนาะครับพี่น้องเนาะ คอนเทนต์ต่างๆก็คิดบ่ออกเมื่อยนะครับเมื่อนี้ครับก็เลย อากาศดีๆนะครับจังหวะดีๆ จะมาถ่ายบรรยากาศ รอบๆคอก รอบๆคอกสุกรให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เอาไปกันเบิ่งเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆคอกสุกรของผมครับ คอกผมเป็นคอกไม้ครับพี่น้อง นะครับ อยู่คอกผมก็ เลี้ยงแม่สุกรนะครับเฮ็ดลูกสุกร ขุนนะครับ พี่น้องสนใจอยากจะได้สุกรสองสายสามสาย สายตรงก็ว่ากันไปแม่นี่ครับพี่น้องเป็น แม่ แล่นเลือดลอยครับ แม่แล่นเลือดลอย ตัวนี้ผมผสม พ่อดูล็อกเอาไว้นะครับ ว่าจะเฮ็ดสายขุนจักหน่อยนะครับเบิ่งว่า ท้องแรกเขาเป็นยังไงอันนี้เป็นแม่สาวพึ่งท้องท้องแรกนะครับพี่น้อง ท้องแรกครับ ถัดมา อันนี้ก็เป็นแม่สุกรนะครับแม่นางให้ลูกหลายคอกแล้วนะครับรอคลอดครับพี่น้องมื้อนี้ครบกำหนดคลอดเขานะครับ ถึงกำหนดคลอดมื้อนี้วันที่เจ็ดเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง บรรยากาศ คอกคลอดผมนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีคอกน้อยนะครับมีไฟใส่สำหรับ ให้ความอบอุ่นนะครับ นะครับคอกน้อยๆนะครับพี่น้อง คอกของผมก็เป็นคอกธรรมดานะครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ด เป็น คอกใหญ่ปานใดนะครับบ่ได้เป็นเหล็กเป็นค้างอิหยังนะครับ ของเฮาเน้นการเลี้ยงแม่พันธุ์เฮ็ดลูกสุกรนะครับอันนี้ก็เป็นแม่เก่าแม่แก่ครับ อ่าปากช่องครับสายพันธุ์ปากช่อง มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับพี่น้องสุกรของเฮา อันนี้ก็เป็นแม่สองสายครับสายพันธุ์ไทยเดนมาร์กนะครับ เบื้องหน้าเขาครับพี่น้องหน้าฮักๆงำๆนี่แหละครับ ตัวกับว่ายาวหรอกครับ ออกลาดจักหน่อยนะครับเป็นแม่ออกทางสายลาด นะครับสายลาด มีอยู่สองคอกครับคอกใหม่ สองคอกครับพี่น้อง สุกรของผมช่วงนี้ อยู่ในระหว่าง อุ้มท้องครับส่วนหลายนะครับเพิ่งคลอดไป อันนี้ก็เป็นแม่สองสายครับ อันนี้จะออกแล่นเล็กน้อยนะครับสองสายลาดไว้แลนเลดนะครับ จะออกแล่นเล็กน้อยนะครับเป็นแม่สาวครับ ซ้อมอยู่เสมอครับมือใดเนาะสิติดสัตว์นะครับพี่น้องสิมือใดสิติดสัตว์ เนื่องจากว่าคอกผมบ่มีตัวผู้บ่ได้เลี้ยงตัวผู้ไว้นำนะครับ การติดสัตว์ ต่างๆก็คงจะยากจักหน่อยอยู่ นี่ครับ สามแม่นี่นะครับ สามแม่นี่นะครับ แล้วก็แม่นั่นนะครับเป็นสายพันธุ์ไทยเดนมาร์กนะครับ อันนี้คลอดเดือนกันยาครับพี่น้องวันที่สิบสี่กันยาอุ้มท้องคือกันนะครับ ส่วนแม่นี่เดือนพฤศจิกานะครับ ส่วนแม่นี่เดือนตุลานะครับ แม่นี่หมานครับพี่น้องแต่ละคอกนี่ให้ลูก ดกนะครับดก หลายโตนะครับสิบสี่ สิบหก สิบแปดอยู่เรื่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น การ์ดพันบัตรของเขานะครับ จดไว้ผสมมือใด คลอดมือใดนะครับ ซอยความจำเฮานะครับ ซอยความจำเฮา นะครับงามครับพี่น้อง หมูยิ้มหรือหมูหาว <laughs> นะครับอันนี้ก็ออกลาดสวยงามครับ ก็บรรยากาศรอบๆคอกของผมนะครับค่อนข้างที่จะเย็นนะครับพี่น้องเนื่องจากว่า ก็มีต้นไม้นะครับทางผุนก็เป็นสวนกล้วยสวนผักขี้เหล็กต่างๆนะครับ สวนกล้วยสวนผักขี้เหล็กต่างๆ ข้างนี้ก็จะเป็นปลูกบักพร้าวนะครับปลูกต้นบักเขียบน้อยนา นะครับ เบื้องคอกผมครับก็จะมีต้นไม้คลุ่มนะครับแต่เป็นต้นสะเดา ต้นสะเดานะครับ ก็ซอยได้ระดับหนึ่งครับในเรื่องของการ อากาศร้อนอากาศเย็น นะครับพี่น้อง อากาศร้อนอากาศเย็น มูลสุกรนะครับเก็บกวาดออกมากับมากองไว้นะครับเก็บกองไว้ ทับถมไว้มักไว้นะครับให้มัน เป็นปุ๋ยมักปุ๋ยยังไปนะครับมีเศษวัชพืชก็มาใส่ผสมกันไปนะครับ เอาไว้แต่ใส่ให้ใส่หน้าใส่ผักนะครับ กลับมาขอกเก่าครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแม่อีกแม่นึงครับ ผสมแล้วนะครับ นะครับ ผสมจะครบรอบสัตว์วันที่สิบสองนี่แหละครับซ่อมเบิ่งว่าจะกลับสัตว์บ่นะครับ ส่วนแม่นี่ครับเพิ่งคลอดครับ เพิ่งคลอดกำลังให้นมลูกอยู่ นะครับทั้งหมดสิบโตครับ ให้ลูกสิบโตครั้งนี้ครับแม่นี่ ตอนแล้วเรียบร้อยนะครับทำหมันเรียบร้อยสำหรับหมูเทิกนะครับ แม่สุกรระวังให้นมกับ หุ่นกับค่อนข้างที่จะผอมจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ก็เลี้ยงลูกนะครับ ระหว่างที่เฮาให้ลูกอยู่กับแม่กินนมเฮาก็ให้อาหารเรี่ยร่างไว้นำนะครับอาหารเรี่ยร่างไปนำเสริมกันไปนะครับ เวลาจับยานมนะครับลูกก็สิให้ สามารถกินอาหารได้เองนะครับบ่สูบเกินไป นะครับพี่น้อง ครับ ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวปลูกหยังไปนะครับ มีสวนบักพริก นะครับ สวนบักพริกปลูกบักพริกไปกินนะครับพริกพริกนะครับ ซื้อพันธุ์เขามาปลูกนะครับพอได้เก็บกิน ทางนี้ก็จะเป็นคอกปูนนะครับเฮ็ดขึ้นใหม่นะครับ ส่วนคอกนี้นะครับทำความสะอาดไว้เอาแม่พันธุ์ออกแล้วทำความสะอาดไว้นะครับ ทางนี้ครับจะเป็นซ่องยืนครับพี่น้อง เป็นซ่องยืน แม่พันธุ์อยู่นี่มีห้าโตนะครับแม่สาวทั้งนั้นนะครับ แม่สาวทั้งนั้น กำลังขุนให้ได้หุ่นนะครับพี่น้อง ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ลูกสุกรนะครับที่เฮาผลิตขึ้นไว้ทดแทนนะครับ ลูกสุกรสองสายนะครับพี่น้อง ลูกสุกรสองสายงามๆ งามนะครับ อายุประมาณสองเดือนครึ่งครับพี่น้องสองเดือนกว่าๆนะครับ คลอดเดือนกรกฎา นะครับต้นเดือนกรกฎา เฮาก็เฮ็ดทดแทนไว้นะครับเนื่องจากว่าแม่พันธุ์ของเฮาก็อายุ ก็หลายพอสมควรแล้วนะครับบางตัวผลผลิตบ่ดีเฮาก็ต้องปลดออกนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ งามครับ หาตัวนี้งามนะครับพี่น้อง นี่นะครับ กินอาหารแล้วก็นอน ตัวนี้ครับสงสัยว่าจะมีอาการติดสัดนะครับแต่ก็อาการก็ยังบ่ชัดเจนปานใดนะครับก็ซ่อมเบิ่งนะครับซ่อมเบิ่งไปก่อนนะครับ ซ่อมเบิ่งไป นะครับ หมูสองสายนะครับ ก็ นะครับ การเลี้ยงแม่พันธุ์สุกรก็คันว่ายากก็บ่ยากคันว่าง่ายก็บ่ง่ายครับ คันผู้ใดเคยเลี้ยงก็จะรู้ว่าการเลี้ยงแม่พันธุ์สุกรนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ ใส่ต้นทุนอยู่หลายเติบนะครับพี่น้องมันบ่คือสุกรขุนที่จะ ให้อาหาร ไปมื้อๆนะครับ แล้วก็ใหญ่บ่แม่นครับ เลี้ยงแม่พันธุ์ ต้องดูแลทั้งเรื่องของอาหาร เรื่องของอากาศเรื่องของยานะครับพี่น้อง โดยเฉพาะอาหารนะครับคันเฮาให้กินหลายนะครับ กินเกินอัตราที่เหมาะสมนะครับ แม่พันธุ์ของเฮาก็จะอ้วนจนเกินไปนะครับพี่น้อง แม่พันธุ์อ้วนบ่แม่นว่าดีนะครับพี่น้อง ต้องให้หุ่น พอดีพอดีนะครับกลางๆนะครับ บ่ผอมจนเกินไปบ่อ้วนจนเกินไป คันอ้วนหลายก็ ให้ลูกให้ผลผลิตบ่ดีนะครับการติดสัดก็บ่ดีนะครับตกลูกบ่ดี ผอมหลายก็สุขภาพบ่ดีนะครับ ก็มีผลเสียผลนี่ไปหลายอย่างนะครับ ก็วิธีการเบิ่งว่าหุ่นสุกร พอดีหรือบ่พอดีหรืออ้วนไปผอมไปจั่งใดเนี่ยนะครับ ให้เบิ่งช่วง ให้สังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งสะโพกนะครับเบิ่งหลังนะครับ สะโพกต้องบ่ผายจนเกินไปนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาออมไปเบิ่ง นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับ ดีพอใส่นะครับพี่น้อง บ่อ้วนจนเกินไปนะครับ แล้วก็บ่ผอมจนเกินไป คันอ้วนก็นี่นะครับพี่น้อง นะครับอ้วนก็นี่ก็ผสมติดยากนะครับ ผสมติดยาก นะครับ คันผอมไปก็ สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ผสม กำลังผสมใหม่นะครับ นี่นะครับ เอาคลิปนี้ ฝากฟรีฝากน้องติดตามนะครับ ฟาร์มของเฮาครับเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สามนะครับฟาร์ม Boy and Newton ครับ อยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ผลิตลูกสุกรนะครับใส่เลี้ยงใส่ขุนนะครับ ผู้ใดสนใจก็กริ้งก้างติดต่อมาได้เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หก หกครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ คลิปนี้ ขออ้างขอเอกไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ